เรานะครับ
เอาไอ้มอสขึ้นมานะ ชลบุรีนะ ที่มีคลิปวิดีโอเดี๋ยวมึงได้ดูแน่วันนี้สายแปดไอ้นี่ ชอบทะลึ่งกับกูใช่ไหม
แบบแมลงไปสา
ฮะ รู้จักตัวเองก็ยังเลยแต่ก่อนกูตามใจ
ที่เป็นเดียว
ไอ้
ว่าเวลาเธอ
ประพจน์ ประพัฒน์นั่นน่ะ
พี่มาขอเธอแล้ว
บอกว่าจับ Google ดาวเทียมผิด
ขอให้มี
แต่ก่อนมัน บอกว่าไปขายกะหรี่ปั๊บ
น้ำที่
แล้วนี้กูทำให้อยู่ที่สกล
สกล แต่เดียวไม่สอโตทา
หาเลขขาย ทำไมนะ
ดื่มดำ
มอสนะ
ทรงเวียดนาม
กรุณาดูตัวเองหน่อยนะเว้ย
อารมณ์
เข้าใจเปล่าอยู่ในระดับไหนอะ ความรู้ไม่มีนะ
เฮาฮอดตอนกลางคืน
แล้วก็วกกลับไปกลับมา บอกว่าไปเจอคลิป YouTube
ก็ว่าผิดศีลข้อที่หก
รถคันในนะเขาเรียกไททัน
ใช้ว่านักพรต
อยากได้ก็เอาไป ขับ 250ก็ราคา 80,000 เหมือนกันว่ะ
ในประธาน
เข้าใจเปล่าจำไว้นะ
ลมหายใจไอดินเอากลิ่น
หนักอยู่นะ แต่ก่อนหน้านั้นมาจับกลุ่มอะไรนะเขาเรียก
ออกแสงตะวัน ขึ้นสากล
อยู่บ้านคุณแจง
แบกไว้ทำไม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ความคืนคง
คุณแจงรู้จักใครบ้าง
เลือดลมจะได้แล้
เป็นนายหน้าค้าที่ดินของนายโกมุตตีคัฒนานนท์ใช่ไหม
ว
เอาออกมาหน่อยนะช่วยแฉสังคมเลยนะ
โอ้พี่มา
เพราะว่าสายแปดที่อยู่กรุงเทพเขาก็อยากรู้เหมือนกัน
อยู่สกล
ว่านายโกมุตตีคัฒนานนท์ทำไมไม่มีใครกล้าทำอะไร
เดิมคำเช้าแบกกันเข้าไป
นะ ถ้ากฎหมายมันใช้ไม่ได้ ครุฑสาธารณะ ที่มันไปยืมกฎหมาย ก็แสดงว่าเราต้องฉีกอะไรครับ ฉีกรัฐธรรมนูญไทยทิ้งไปเลยใช้กฎหมายของครุฑสาธารณะ ปกครองประเทศไทยใช่ไหมครับสายแปดใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้เลยนะ เอาดีๆนะลูกนะ ของเราก็คือ อนุชนรุ่นหลัง เมื่ออูแวอูแวออกมา พูดในเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับอนุชนรุ่นหลัง พวกเองต้องเอาข้อนี้ เพราะสักจะไม่อัดการเมืองเยอะนะ ครุฑสาธารณะ คือบุคคลที่บำเพ็ญสาธารณะให้กับประโยชน์ คือบริจาคที่ ให้กับสำนักพระราชวัง ไอ้ที่ตั้งอยู่ตามที่ต่างๆดูดีนะ ไอ้ครุฑไอ้ตัวอยู่ที่ธนาคาร ควบคุมโดยคณะรัฐบาลไทย นะ ส่วนครุฑอยู่ตามห้างร้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นอุดรเจริญศรี ถ้าครุฑสาธารณะตัวนี้ ยังมีอำนาจอยู่ อำนาจนะก็แสดงว่ามันอยู่เหนือกฎหมาย เราจะเอามันอยู่บน ผืนแผ่นดินไทยไหม ถ้ามันคิดว่าครุฑสาธารณะเหนือกว่ากฎหมายไทย เราจะเอามันอยู่ไหม เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวไปไกลไป